ค่ะงานวัดไร่ขิงนะทุกคนอยากจะบอกว่าอากาศมันร้อนอย่างแรกที่จะต้องเตรียมไปนะทุกคนก็คือ เงินและก็พัดลมอันเล็กๆนะทุกคนแต่อยากจะบอกว่าใครที่ไปเนี่ยเจ้าดังในตอตอเนี่ยเยอะมากร้านเนี้ยก็บอกว่าเลยนะเด็ด เด็ดมากๆนะทุกคนโคตรอร่อยอะเมย์ลองกินแล้วก็คือกะปิหวานนะทุกคนเนี่ยดูคนดิคือเยอะมากๆแล้วอากาศมันคือร้อนอะคือแบบ รีวิวนะทุกคนคือไปต่อร้านไหนอะอย่างน้อยก็คือบางร้านก็คือเป็นแบบ เหมือนรอปิดออเดอร์เป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่บางร้านก็คือสามารถซื้อรับประทานและเดินกินได้เลยนะทุกคนแต่เมย์อยากจะบอกว่าคืออากาศร้อนเนี่ยก็เลยมาแอบยืนกินอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าอยากจะบอกว่า คืออร่อย อันเนี้ยเป็น ไข่ปลาหมึกนะทุกคนแบบโคตรอร่อยอะและไอชีสสายรุ้งนะทุกคนก็คือไปตามรีวิวจริงๆนะคือแบบลองกินแล้วคือมันยืดแบบนี้เลยนะทุกคนสมราคาแล้วคือแป้งเขาอะอร่อยมากอร่อยจริงๆคือขนาดหายร้อนอะแป้งก็ยังหอมแล้วคืออร่อยอยู่แบบเคี้ยวมันอร่อยกรุบกรับเนี่ยจนต้องกลับมาทุกอย่างนะคือซื้อตามแบบตอตอหมดเลยแล้วก็ต้องกลับมากินที่บ้านนะทุกคนอันนี้เฮเดฟาร์มก็อร่อยเหมือนกันนะแบบ เป็นข้าวเกรียบที่กินแล้วมันแบบเพลินอะเพลินจริงๆคือแบบไม่ได้แบ่งใครเลยค่ะเขาขาย ถุงละ40 3ถุง100คือซื้อทุกอย่างจริงๆเห็นอะไรก็อยากซื้อ มะม่วงเนี่ยคือต้องกลับมาโดนที่บ้านนะทุกคนดูดิเขาดองมาอย่างดีคือแบบ อร่อยอ่ะอยากให้ทุกคนไปลองนะทุกคนมีตั้งแต่วันที่ 5 เมษาถึง 5 พฤษภานะทุกคนงานมีทุกวันแต่อยากจะบอกว่าพกพัดลมไปด้วยคนเยอะมากเนี่ยลูกชิ้นใหญ่เท่านาเลยทุกคนซื้อหมดเห็นอะไรคืออยากซื้อหมดเนี่ยทุกคนคือเราต้องแบบ save ตังค์ดีๆนะถ้าแบบแต่เราอยากลองปลาหมึกร้านนี้อยากจะบอกว่าเด็ดโคตร